เอ้ยงามจ้ะงามแฟฟรีกันฟินอู้ยายสอนเฮ็ดนี่งามแต่บ่กินเด้อค่ะเด้อมีพิษ ฟินคลุกโชคดีโชคดีโชคดีอย่าหลงเก็บเห็ดพิษเมื่อกินเด้อจ้ะเด้อนี่คนเยอรมันเพิ่นว่าเพิ่นตบหลังอันเห็ดอันนี้ให้โชคดีสิได้บ่ได้เก็บเห็ดพิษเมื่อกินเนาะจ้ะเนี่ยตัวนี้มีพิษค่ะ แต่ว่าฝรั่งบางคนเพิ่นเมื่อกิน แต่ว่าเฮาบ่กินละอุ้ยงามค่ะจ้ะยายถ่ายเป็นเบิ่งซื่อเด้อค่ะเด้อ งามอีหลีจ้ะ โอ้ยมายามใดว่าสิถ่ายหันถ่ายนี่ให้เบิ่งพี่น้องบ่ได้ถ่ายจักเทื่อค่ะ สวัสดีเด้อค่ะ สวัสดีสุผู้สุคน อีกแล้วจ้ะ เจอแล้วเข้ามาก็เจอจ้ะ เลยบ่ได้ถ่ายหันถ่ายนี่ให้เบิ่งจักเทื่อเห็ดผึ้งแม่มดจะเอาซะก่อน งามๆไปต้มใส่ขวดค่ะทุกคน มาเด้อจ้ะเด้อมื้อนี้มาสองสามคน นั่นค่ะพ่อใหญ่ แล้วก็น้องอ้อ พุ่นจ้ะ มานำกันสองสามคนมื้อนี้หั่น มาเด้อค่ะเด้อ เอาอีพ่อใหญ่ไปได้เต่ามาค่ะทุกคน หั่นน่ะ แม่นอีหลีเต่าอีหลี โอ้ยมีแต่กระดองเขาขามันแล้วนาง
เนี่ย
อ่าหั่นน่ะ
โอ้
เฮ็ดบาปมันเนาะโอ้ย เออบ่ได้โลกสวยเด้อค่ะบ่เคยเห็นเต่าจักเทื่อ
เอออยู่เมืองนอกเขานอกจากไปสวนสัตว์เขา
เนี่ยแม่นเพิ่งสิเห็นครั้งแรกจ้ะนี่น้ำปลานี่ เขากินแล้วเอากระดองมาถิ่มบ่ฮือนาง
ผู้ใดล่ะที่กินน่ะใหญ่ประเทศนอก
จักแล้ว
อืมอันนี้เห็ดแม่มดด้วยเนาะมันบ่ใหญ่
อืมเห็ดผึ้งแม่มดน่ะอย่าเอาอันหัวขาวๆขาแดงแดงดอกอันเห็ดพิษน่ะเห็ดซาตานน่ะ ให้น้องเก็บจ้ะเออปาดปาดออกคักๆโลดล่ะอันใดบ่อันนั้นอืม เอาแต่อันอ่อนๆล่ะดอกเฒ่าเราก็บ่เอา พู้นน่ะโยนแรงแท้ <laughs> เออหั้นเด้งามจ้ะงามให้น้องตัด ไปจ้ะหาต่อ อา พู้นพู้นไปแล้วเขียด โอ้ยเพิ่นเยอะ ตาดีอีกแล้วเห็ดผึ้งแม่มดกำลังออกเลยนางเอ้ย ป่านี่หั่น หั่นน่ะดอกงามงาม เจอแล้วของแท้ เจอแล้วค่ะของแท้ของแท้ เห็ดผึ้งหวานค่ะดอกสวยๆโอ้ยไม้ค้างไว้คนเลยบ่เห็น นี่จ้ะนี่ สวยๆเลยค่ะ โอ้ยงาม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  ยังบ่ทันได้ตัดขาเห็ดอยู่จ้ะ เนี่ย
ผึ้งแม่มดก่อน ยายตัดออกหลายนี่ด้วยจ้ะเด้อ เห็ดผึ้งแม่มดนี่ นี่ค่ะ โอ้ย ปีนี้ค่ะเห็ดผึ้งหวานผึ้งหวานนี่สิงามทั้งปีเลย ยายว่า จะสวยทั้งปีเลยจ้ะ เนี่ย ขาสวยๆ อืม งามค่ะงาม
ฝนตกแล้วจ้ะฝนตกแล้ว นั่นเห็ดพิษเด้อค่ะนี่นี่ ระวังเด้อเก็บเห็ดผึ้งเก๋าลัคดอกน้อยๆนะจ้ะ เฮาก็เบิ่งเอาเนาะอันนี้เพิ่นสิเห็นบ่นี่ ข้างล่างเพิ่นสิคือเห็ดบดนี่จ้ะ เนี่ยเป็นยางพร้อมเห็ดพิษ เห็ดผึ้งเก๋าลัคเพิ่นก็มีรังผึ้งเนาะจ้ะ นี่ค่ะ เลือกเอา คนมันลักเก็บเห็ดผู้เดียวจ้ะทุกคน ข้างในพี่ ยายย่างเข้ามาเอาถุงให้เรา อู้เชิญ อย่าวน เชิญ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 ผู้ด่าเพิ่นลักเก็บผู้เดียวโอ้ แกงกล้องไว้อีกแล้วนี่จ้ะ เอาถุงให้เพิ่นกันเด้อ พูดจ้ะพากันเหยียบไม้หักตบแตบตบแตบ ผึ้งเก๋าลัคสวยๆโอ้ยสวยอีหลี เห็ดเกลือพร้อม เห็ดไข่มุกพร้อมค่ะนี่ นี่ เจอเห็ดไข่มุกด้วย ดูหลังก่อน โอเค หลังมีสีชมพูนี่ เห็นบ่จ้ะ มีสีชมพูผสม เนี่ยขาเหมือนกันเก็บได้จ้ะ ป๊าดดอกนี้ก็งามค่ะ นี่จ้ะพ่อใหญ่เห็นไว้ อุ้ยสวยค่ะ คนออกเมื่อสองสามกลุ่มแล้วจ้ะเนี่ย ยายจะหาก็สิเข้ามากับหมู่กับพ่อใหญ่เนาะจ้ะ เพิ่นจนออกเมื่อแล้วค่ะ บ่เป็นหยัง โอ้พุ่นเห็นไว้เฮามาเก็บจ้ะพ่อใหญ่ โอเคเอาได้ค่ะเอาได้ นี่ค่ะ ยายก็เมื่อเอารังผึ้งออกเด้อจ้ะเด้อ นี่จ้ะ หลายค่ะหลายมองนี่ หนึ่งดอก พุ่นน่ะนะพุ่นน่ะ หนึ่งดอก อ่ะเจ๊สองดอก
ไปค่อยๆอวยกล้องจักคอยหรือแฮงน่ะสองดอกสามดอกผู้ไหนล่ะเก็บเอาแม่นางปุ๊เก็บล่ะเก็บน่ะนั่นนั่นสองดอกทางในน่ะน่ะเออพุ่นสามสี่ดอกได้ละห้าดอกหกดอกเป็นแถวเลยจ้ะพุ่นให้น้องเก็บให้น้องเก็บพุ่นเจ็ดดอกล่ะพุ่นทางไหนไหนอีกเห็นบ่ตุ่มๆ <laughs> พุ่นพุ่นพุ่นค่ะพุ่นมวนกันบักแข้งค่ะมวนบักแข้งพุ่นอ่ะแม่นพุ่นพุ่นอยู่ใหญ่พุ่นพุ่นคักค่ะคักคักคักเก็บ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 นั่งเก็บเมื่ออบจ้ะเมื่ออบโอ้ยดอกงามอยู่ล่ะงาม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 พุ่นอีกดอกหนึ่งจ้ะยะอับอีกพุ่นอ่ะเพิ่นเห็นไว้จ้ะทุกคนพุ่นพุ่นพุ่น
ไอ้เห็ดถูก
พุ่นน่ะโอ้ยแมน
เอาผูก
นี่ค่ะ
จ้า
นี่ค่ะ
อืม
พุ่นอ่ะยายแกงกล้องไว้อีกแล้วเก็บเลยล่ะพุ่นน้องก็ได้เก็บจ้ะเก็บพุ่นนะคะพุ่นอีกดอกหนึ่งโอ้ยปาดเฮียเฮียมีแต่เห็ดนี่จ้ะทุกคนอ้าวขาเจ๊กะติ้งนองติ้งนองอืมพุ่นน่ะโอ้ไปเก็บเอานี่พุ่นน่ะสี่ให้เฮาจะนี่นี่นี่ <laughs> พ่อใหญ่ก็ได้ป้าดอกงามอีหลีเนาะนางแถวนี่มีแต่ดอกงามๆนี่น่ะอืม
โอ้ยเห็ดผึ้งแม่มดจ้ะ นี่สวยๆ เอาค่ะ เอานี่งามๆเลยจ้ะ สวยงามค่ะ เก็บเอาจ้ะ โอ้ยป่าเห็ดยายมืดมืดเด้อค่ะเด้อ เห็ดผึ้งแม่มดจ้ะ สวยๆ นี่ค่ะ ตัดขาเลยจ้ะยายว่าคันแม่นเป็นเห็ดบ้านเฮากะอาจสิเป็นเห็ดผึ้งตับเต่าบ่หรือเห็ดผึ้งทามจ้ะนี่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 เห็ดผึ้งแม่มดอยู่นี่เนาะค่ะเนาะนี่สิประมาณนั้นล่ะเนาะพูดน่ะค่ะปาดเห็นน้ำยายบ่จ้ะพูดน่ะโอ้ยย่านเอาบ่ได้อยู่ค่ะนี่เอาบ่ได้ก็บ่เอายายกะว่าสิเอาแต่ดอกตุ่มๆเพิ่นมื้อนี้เนาะจ้ะพุ่นน้องเพิ่นเอิ้นโอ้ยยายเบิ่งกันเด้อโอ้ยป่านี่พ้อแต่เห็ดผึ้งแม่มดจ้ะเนี่ยสวยๆเห็ดผึ้งแม่มดจ้ะเนี่ยพุดะขาเอาจ้ะเอาดอกงามๆนี่นี่จ้ะอ่ะบางอย่างยายก็เลือกไอ้บางหนึ่งยายก็เลือกเอาเนาะค่ะมาจ้ะตัดขา ตัดขาเลยจ้า อุ้ย ดอกสวยค่ะ นี่ค่ะ เบิ่งดีๆเด้อค่ะเด้อ เก็บเห็ดผึ้งแม่มดนี่ก็ได้ ถ้าหมวกขาวๆ หมวกบ่สีน้ำตาลเนาะจ้ะ ทางล่างสีแดงคักจ้ะ หมวกพิไอเห็ดพิษเนาะค่ะเนาะ หมวกสีน้ำตาลนี่จังเก็บจ้ะ แต่ว่าเพิ่นก็สิรู้จักหลายคนแล้วล่ะเนาะ เนี่ยสำหรับมือใหม่ก็บ่ควรเก็บเนาะค่ะ ขออภัยเด้อคันยายเว้าก็ได้ ยายก็หวังดีเนาะจ้ะเนาะ บางคนเพิ่นก็รู้ โอ้ย ฉันรู้แล้วล่ะ เพราะว่าบ่ต้องบอกฉันดอก เพราะว่า แต่ว่าอันตรายอีหลีเด้ค่ะพี่น้อง เนาะจ้ะ เก็บแต่เห็ดเฮาเคยเก็บหั่นล่ะค่ะ มือใหม่ก็หรือบ่ซั้นก็ไปถาม ย้อนไปเบิ่งคลิปเก่าๆยายเด้อจ้ะเด้อ หม้องอันให้ถามไผอยู่แถวยายนี่ แถวพุพทาน แถวดุสเซลดอร์ฟนี่เนาะจ้ะ ยายอันลงที่อยู่พ่อใหญ่ไว้ให้อยู่ บ่ได้หยังนำเพิ่นดอกเด้อค่ะเด้อ แต่ว่าเพื่อความปลอดภัยของเฮา ยายก็เลยเอาลงให้เบิ่งย้อนไปเบิ่งคลิปเก่าเด้อจ้ะ ที่อยู่ไปถามถือเห็ดนี่ค่ะ เก็บบ่ต้องตัดขา ถือไปถามเพิ่นว่าเห็ดนี่กินได้บ่ เพิ่นเอาค่าเสียเวลานิดหน่อยเนาะค่ะเนาะ ไปจ้ะหาต่อจ้ะ นี่นี่ก็สวยจ้ะ นี่แห้งสวยค่ะนี่ เนี่ย อู้เดี๋ยวยายยังตัดขา เก็บก่อน พุ่น น้องเพิ่นกับพ่อใหญ่ เสียงดังต๊อบแต๊บต๊อบแต๊บอยู่พุ่นจ้ะ พ่อใหญ่เต็มถุงแล้วจ้ะ โอ้โอ้ยมุนซะละเนาะ เอามาให้อันเฮาตัดขาแล้วค่ะพุ่นอะ บุ้ยพ่อใหญ่จ้ะหมานหมาน เนี่ยยายตัดขออนุญาตตัดขาก่อนเด้อบ่ได้ตัดให้เบิ่งดอกจ้ะคลิปสิยาวโพด
นะคะเอาได้ป่ะนี่อุ้ย น่ะ นี่จ้ะ เฒ่าแล้วนางเอ้ย เออเออเออ โอ้ยคนไทยเหรอไว้ล่ะ โอ้ยออกเด้อออกเด้อ โอ้ยอ่ะอ่ะอ่ะ
กินข้าวอิ่มแล้วจ้ะ กินข้าวอิ่มแล้ว นี่ค่ะนี่พากันได้หลายแล้วเนาะค่ะเนาะ พุ่นน่ะ ผลงานมื้อนี้เนาะจ้ะ นี่ อันนี้ของเงินยายโคเขียว อันนี้ของน้องอ้อปุ้ยครึ่งกระตาเกือบเต็มแล้วจ้ะ เกือบเต็มกระตาแล้วค่ะทุกคน ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อที่รับชมยายโคเขียวเด้อจ้ะเด้อ ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อค่ะ ผู้ใดเข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามให้ยายนำเด้อจ้ะกดกระดิ่งพร้อมค่ะ ขอบคุณมากค่ะ อยู่เย็นเป็นสุขเด้อ เจอกันใหม่คลิปหน้าว่ายายสิพาไปไสเนาะจ้ะเนาะ อย่าลืมติดตามยายด้วยค่ะเด้อ ขอบคุณค่ะ สวัสดีจ้า ฝนตกจ้ะ พุ่นน่ะ หลังเห็ดจนเหลื่อมยาวๆอันนี้เห็ดสต็อกสวิมเชียนเนาะค่ะ สต็อกสวิมเชียน อันนี้สำหรับมือใหม่บ่เหมาะเด้อค่ะ เนี่ยยายก็บ่ค่อยได้เก็บกินเด้อจ้ะ เพราะว่าเพิ่นมีคู่เหมือนที่อันตรายแฮงเนาะจ้ะเนาะ อันนี้เฒ่าแล้วเนาะค่ะ ยายถ่ายปันเบิ่งซื่อๆงามค่ะงาม นี่จ้ะ